เธอคนนี้จะเป็นลิซ่าคนต่อไป สื่อแดนกิมจิเผยชิกิต้าแห่ง Baby Monster จะโด่งดังแบบยังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ราวกับรุ่นพี่ที่ชื่อลลิสา และนี้อาจจะเป็นมรสุมอีกครั้งของลิซ่าลลิษามโนบาลครับหลังจากหมดสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดเดิมอย่าง YG Entertainment แล้ว ก็คิดว่าจะโชคดีจะได้โกอินเตอร์ในตลาดต่างประเทศสักทีแต่ที่ไหนได้ครับตอนนี้ทางค่ายนั้นกลับแทงกักซะอย่างนั้น โดยทางค่ายเองครับก็ไม่กล้าบอกตรงๆกับทางผู้ถือหุ้นใหญ่ว่าลิซ่าคงจะไม่ต่อสัญญากับทางค่ายเป็นแน่แล้วเพราะกลัวว่าหุ้นจะตกลงแบบฮวบฮวบฮวบอีก จึงพยายามเลี้ยงไข่กันต่อไปเรื่อยๆซะอย่างนั้น จนกว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่างวง Baby Monster นั้นครับจะเข้ามากอบกู้สถานการณ์ที่อาจจะเข้าขั้นย่ำแย่อีกครั้งงานนี้ก็ต้องร้องออกมาด้วยคำว่าโอ้ยเนาะเกิดเป็นลิซ่านี่ครับนี่สุดแสนจะลำบากจริงๆเพราะก่อนหน้านี้เธอก็ถูกเลือกปฏิบัติ อีกทั้งยังโดนรังแกกลั่นแกล้งสารพัดสารเพ เจอผู้จัดการคนก่อนหน้าก็โกงเงิน แถมได้ค่าตัวน้อยกว่าเพื่อนในวงซะอีก ทั้งที่ก็ทำงานแทบเป็นแทบตายเหมือนๆกับสมาชิกในวงทุกๆคน แต่สิ่งที่น่าช็อกไปกว่าเรื่องใดๆนะครับที่กล่าวไปนั้นก็คือขณะนี้หลายสื่อของเกาหลีครับต่างรวมตัวกันตีข่าวอย่างอึกทึกคึกโครมว่าชิกิต้านี่แหละแห่งวง Baby Monster จะขึ้นแท่นเป็นตัวตึงแทนลิซ่าคนต่อไป หวังกลบข่าวเรื่องการต่อสัญญาของลิซ่าให้เงียบลง โดยการตลาดแบบนี้ครับทางค่ายนั้นก็ทำกันมาแล้ว อีกทั้งยังชอบเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับซะส่วนใหญ่อีกด้วย ซึ่งเหล่าแฟนๆนะครับต่างก็เจ็บช้ำน้ำใจกับการกระทำเช่นนี้มาโดยตลอด อีกทั้งเรื่องที่น่าจับตามองอีกก็คือทางค่ายนั้นพยายามหาทางดูดผลประโยชน์จากลิซ่าจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ อาทิทางค่ายจะประกาศเดบิวต์วง Baby Monster ในเร็วๆนี้ พร้อมๆกับโพสต์โฆษณา CELINE ของลิซ่าลงในโซเชียลของช่องทางบริษัท จึงอาจมีผลทำให้หุ้นของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้น ต้องมองกันอย่างนี้ครับ พร้อมกันนี้ก็ยังได้มาเคลมอีกว่าที่หุ้นเพิ่มขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าทางบริษัทได้ประกาศเดบิวต์น้องใหม่อย่างเป็นทางการนั่นเองงานนี้ครับก็มีการวิเคราะห์ถึงการดึงชิกิต้ามาเป็นตัวเปิดวง ก็คงเป็นเพราะแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ จึงต้องเอาสมาชิกสาวชาวไทยเป็นตัวเด่น เพื่อกลบกระแสที่เหล่าบรรดาเกลียนเกาหลีใต้นะครับสื่อแดนกิมจิได้เคยประโคมข่าวโจมตีประเทศไทยเอาไว้ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นความจริงทุกประการหรือไม่ ซึ่งก็คงต้องติดตามสังเกตการกันต่อไปครับว่าลิซ่าของเราจะเจอกับวิบากกรรมอะไรกับทางค่ายอีก เอาใจช่วยเธอมากๆด้วยแล้วกันครับแฟนคลับครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through.